ผมถอนผมถอนสองครั้งเห็นเขาต่อยในร้านหล่นผมก็ไม่กล้าต่อยผมกลัว
โอ้โหกลัวกลัว
ครับ
โอ้โหกูเล่นมาทุกยกเลย แพ้สบาย
อืม
ผมทำอะไรไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาลูกพี่พี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
มึงข้ามมันมันก็ได้นะกูเหนื่อย
ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอสทะเลนะครับวันนี้เราจะพามาคุยกับ ยอดมวย ฉายาเขาอัศวินเมืองสิงห์นะครับผู้ที่ ยัดเยียดความปราชัยให้กับสมรักคำสิงห์นะครับนพเดช
สวัสดีครับ
อเมืองสิงห์ อ่าแล้วก็ยังมีพิธีกรอีกคนนะครับอ่า
สวัสดีครับช่วงนี้ไปไหนไม่ค่อยได้แล้วต้องมาเกาะกันแดดนะ
อ่าอ่า <laughs> นี่มึงต่อยมวยตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ห้าสิบเอ็ดครับ
ห้าสิบเอ็ดเกิดหนึ่งสาม
ครับผมใช่
หนึ่งสามต่อยมวยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ต่อยมวยนั้นมันก็ประมาณสักเก้าขวบสิบขวบอะพี่
แล้วไปยังไงมายังไงถึงมาต่อยมวยอ่ะเออ
ก็พ่อเป็นนักมวยเก่าครับ
ดังไหมพ่อมวยดังไหม
พ่อไม่ดังครับมวยมวยงานวัดเหมือนกันครับ
งานวัดอ๋อ
พ่อมันก็นี่นะสกิดชัยเลือดสุกรอ่ะ
อ๋อ <laughs> สเก็ตชัยอ่ะ
กับจวนชนะ
แล้วก่อนจะเข้ากรุงเทพนี่มึงต่อยบ้านนอกเยอะไหม
เยอะเยอะพี่เดินเยอะเดินสายครับช่วงสามสิบโลนี่เดินสายต่อยหมดครับ
ตอนนั้น พวกนั้นเจอพวกวังจงวังจันทร์อะไรบ้างเล็กๆรุ่นรุ่นนั้น
ไม่ไม่ ผมผมน่าจะเวทเล็กกับเขาหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าผมสามสิบผมต่อยลูกไอ้มาวินลูกราชวิทย์อย่างเงี้ยครับ
อืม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 
เวทเล็กก็หน่อยเล็กกว่าแก่นพวกแก่นศักดิ์หน่อยครับ
อ๋อเล็กกว่าเขาตอนเล็กๆอ่า
ครับผม
ต่อยประมาณสักห้าหกสิบครั้งไหมก่อนเข้ากรุงเทพ
ถ้าเดินสายนี่มันมันมันน่าจะเกินนะพี่น่าจะเป็นร้อย
มันเป็นร้อยอ่ะ
<laughs> ครับผม
อ่าแล้วใครพามเข้ามาอยู่สองเรวดีอ่ะ
อ๋อ อ่าที่แรกอยู่อ่ะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สิงห์บุรีครับจากจากเราพื้นฐานเราอยู่ที่ลำละลายเกิดที่ลำละลาย
มึงต่อยครั้งแรกที่ไหน
ที่แถวปากช่องครับเพราะครับผม
ปากช่องมึงคนที่ไหนเนี่ย
ผมคนลำละลายครับ
ลพบุรีอ่ะ
ครับผม
อ้าวแล้วถ้ากูคิดมึงคนสิงห์บุรี
ผมมาอยู่สิงห์แต่เด็กครับพอต่อยเริ่มมีชื่อแล้วก็นายกเขาติดต่อ ขอให้มาอยู่ด้วย
อ๋อคนลพบุรีคนลำนาลาย
ครับผม
อ่าพี่ก็คิดว่ามึงคนสิงห์บุรี <laughs> นึกว่าฉายาอัศวินเมืองสิงห์
ครับ
เออเราเข้ามาไปอยู่กับใครก่อนเข้ามา
เข้ามาก็อยู่กับอาจารย์สิทธิ์ชำนิอมังสิงห์ครับนายกนายกเทศมนตรีครับ
อ๋อเมืองสิงห์อ๋อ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 แล้วอยู่นานนะกว่าจะมา
ก็อยู่จนจนต่อยพวกวังจังวังจันทร์ต่อยหมดแล้วครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็พอผมต่อยยอดเพชรครั้งสุดท้ายคือศึกเสียเนาเขาว่าผมกินไม่ดีเขาก็มาจัดผมสองปีผมเลิกไปสองปี
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วกลับเฮียมอขอมาอยู่มาอยู่กับเฮียมอครับ
แล้วก็มาใช้สอเรวดี
ครับใช่ครับ
ของเรวด
สัตพงศ์ครับ
ี อะไรนะดาราเป็นดารา
ครับผม
ช่วงนั้นก็ฮอตเต็มที่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า ฝั่งลุมพินีเขาจ้างไอ้นกมาต่อยกับเจริญทอง
อ๋อช่วงนั้นผมผมครั้งแรกเลยจ้างหลังสวนมา
เออ อ่า
ผมศึกพินดีมีผู้ชกแล้วต่อยหลังสวนประมาณร้อยสิบห้าปอนด์
อ่าอ่า อืม
ผมตอนนั้นได้สองตัวเข้าสองหมื่นห้าตอนนั้นชนะหลังสวนได้สองหมื่นห้าถามว่าหลังสวนได้เท่าไหร่ได้แปดหมื่น
อืม อ๋ออ๋อมึงชนะหลังสวนด้วยอ๋อโอ้มึงก็ปราบมวยดีๆมาเยอะนี่
ครับผม พอชนะหลังสวนเสร็จผมก็เขาสงสัยเขาไม่ยอมให้ผมประกบต่อยดอกไม้ป่าอีก
มันเยอะ
ผมก็ชนะดอกไม้ป่า
อ่า ชนะดอกไม้ป่าด้วย
ครับ แล้วก็ประกบต่อยกับเด็ดดวง
อืม
ผมถอนผมถอนสองครั้งเห็นเขาต่อยในลานหล่นผมก็ไม่กล้าต่อยผมกลัว
โอ้โหกลัวกลัว
ครับ จนหนีไม่ออกจะประกบต่อยกันผมก็ไม่ให้เข้าใกล้ผมก็ถีบอย่างเดียวเข้ามา
อืม อืมอืม
จังหวะคุกไงมันงัดเข้าการคอ
พวกไอ้ยอดพงยอดเพชร
อ่ายมเจ้าเพชรนี่ยังไม่ต่อยต่อยช่วงหลังครับ
อะไรพวก อ๋อ
ตอนช่วงขึ้นนี่ผมขึ้นมาก่อนขึ้นมาชะมาพวกอ่าหลังสวนดอกไม้ป่าเด็ดดวงวังจันทร์แล้วก็มาแพ้เจริญทอง
อืม
ชกประจำอยู่ศึกไหนคุณสุด
อืม
เพชรยินดีครับ
อ๋อโฆษณาเหรออ๋อ
ครับผม
ของมึงอังหมอป่ะ
อัง
อ่าตอนหลังตอนหลังนี่ย้ายไปเฮียมอครับ
เป็นผู้จัด อ๋อ
ตอนหลังที่เลิกไปแล้วจากศึกศรีเนาย้ายไปเฮียมอ
อ่าอ่าอ่า อ่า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 
ก่อนก่อนจะเลิกอยู่ต่อยกับใครนะเออต่อยกับ
แล้ว
อ่าครั้งหลังสุดคือ
เออ
ไอ้เพชรน้ำเอกชาวสิริวัฒน์อะไรไม่รู้
อ๋อมวยเหนือมวยทางเหนือเพชรน้ำเอกชอศิริวัฒน์อืมร้อยเท่าไหร่ตอนนั้น
โอ้ยเหนือ
โอ้พี่ก็ร้อยสามสิบฝ่า
แล้วเคยชิงแชมป์กี่ครั้งอะเคย
ชิงแชมป์ครั้งเดียวครับ
กับใคร
วันวิเศษ
ชนะเนี่ย
แพ้
ชนะคะแนนครับผม
อ๋อแล้วเสียแชมป์กับใคร
ฮะ
เสียแชมป์วันวิเศษครับ
อ๋อ
อ๋อ
ตอน
มึงเป็นแชมป์ด้วย
ครับ
แชมป์ดิ
ร้อยร้อยอะไรร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับเฟเธอร์
ร้อยยี่สิบหกอะอ๋อ
ครับพี่
แชมป์ดำเนิน
อืม อืมอืมอืมนี่กูเพิ่งรู้นั่นน่ะอืม
ครับ
วันที่มันเสียที่กูเสียวันหนักกูจำได้เลยวันต่อยกับเป็ด
อ๋อมึง
ลุมพินี โอ้โหวันนั้นนะไอ้สัตว์ลูกน้องกูก็มาบอก
อืมว่า
บอกไอ้เป็ดไม่ดี ไอ้นกเป็นตัวเล็กกว่าด้วยแล้วจังหวะต่อจังหวะเมื่อยไหม
อ่าอ่าอ่า
โอ้โหกูเล่นไปทุกยกเลย แพ้สบาย
อืม เออแล้วเล่าตอนมึงต่อยกับไอ้บาสสมัยนั้นต่อยร้อย
ต่อยต่อยมาร้อยห้าปอนด์ครับ
ร้อยห้าปอนด์นะ
เขาได้ข่าวมาว่าสมรักเก่งดำเนินผมดูดีผมก็แทบไม่มีคู่ชกแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
ต่อยร้อยห้าปอนด์ปุ๊บเขาติดต่อมาที่แรกก็มีดำพลดำพันธ์ตอนหลังไม่มีมั้งครับ
อืม
แล้วก็ร้อยห้าปอนด์เนี่ย ผมถ้าจำไม่ผิดนะว่าผมเตะน่าจะเตะเข้าตาสมรักครับ
อ่ายกไหนมาเห็นมันบอกมันเล่าอยู่เหมือนกัน
สมรักอ่า เตะเข้าตาเพื่อเขามองไม่เห็นแล้วเขาก็ก็ก็ไม่เอาเขาผมก็เลย
อืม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 
ชนะสบายหน่อย
ตอนนั้น ค่าตัวก็หลักหมื่นต้นต้น
อ่าค่าตัวน้อยพี่ผมตรงนั้นมันมันได้ไม่เยอะก็ประมาณหมื่นนะครับประมาณหมื่น
มันน่าจะเยอะแล้วพูดตลอดเลย
อืม เพราะตอนนั้นมันต่อยแค่ร้อยห้า
ร้อยห้า
ร้อยห้าหมื่นนึงก็ยังถือว่าโอเคนะ
ก็ ช่วงร้อยห้าเนี่ยผมว่าเข้าไปร้อยปอนด์ผมก็มวยศึกษาผมชนะแทบทุกคนนะ
ของเสียเนานะโอ้โห
ครับผม
ไอ้นบเนี่ยมันมาเร็วมันมาแรง
มันมันมาเร็วมา
ช่วงนั้นมันมาแรงชื่อมันมาแรงมากแล้วก็ไปเร็วมาก
อืม <laughs>
พอผมแพ้แพ้เจริญทอง
มันยืนระยะไม่อยู่อะพูดง่าย
ผมก็แพ้วังจันทร์แพ้นอกวังจันทร์แล้วก็แพ้ตลอดเลย
อ่า อ่า อ่ากี่ครั้งติด
โอ้หลายครั้งติดแล้วก็มามากลับมาเสมอเด็ดดวงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นั้นก็แพ้ยอดเพชร แพ้นอกยอดเพชรยกสองเขากินไม่ดีเขาก็ไม่จัดเทนเอาเขาไม่จัด
อ่าก็เลยเลิกเลย
ครับผมเลย
อายุเท่าไหร่ตอนเลิกนั่น
น่าจะประมาณสักยี่ยี่สามพี่
โอ้ก็ไม่เยอะยี่สิบสาม
เขาไม่จัดอะพี่เราไม่ไม่เลิกได้ไง
อืม
ไม่เลิกปุ๊บพอดีมีคนติดต่อให้มาอยู่กับเฮียหมอแล้วก็มา
มาเหตุผลทำไมเขาไม่จัดเพราะอะไร
อ่ะเขาเอากินไม่ดีพี่
อ๋อแล้วเราเป็นไงเราชกมีมีมีอย่างที่พูดไหม
อ่ะ พี่ พี่จะเอาเรื่องจริงหรือว่าเรื่องอะไรผมจะไม่ได้เสียพี่
ไอ้กูไม่เอาแฟนมึงก็ถาม เพราะเดี๋ยวก็อีตอนที่กูจะเอากูเอาตอนช่วงนั้นช่วงที่มึงชกช่วงที่มึงมาบอกกูเอาไม่เอาไม่มีประโยชน์ไม่เลย
อืม
ครับอ๋อ
ใช่ไหมอันนี้แฟนมึงเขาถามมาว่า
แล้ว อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มีกลิ่นยังไง เราซ้อมไม่ดีหรือว่า
รับตังค์มาครับเขาบอกจริงๆรับตังค์มา
อ๋ออืมอืมอืมสมัยก่อนก็ใกล้เลิกแล้วคือคิดว่าใกล้เลิกแล้ว
จังหวะโดนครับ ครับ ครับผมเพราะแพ้ไม่เคยชนะใครในช่วงหลังมีเสมอได้ดวงกันเดียวเจ็ดแปดไฟต์นี่แพ้ตลอดครับ
อืมก็เลยกะตัดสินใจเลิกก็ทิ้งทวนทีหนึ่ง
ครับ
อืม
ก็ไม่ทิ้งทวนพี่คือว่ามันเขาโหยเองไม่เกี่ยวกับผมเนี่ยถ้าล้มกรรมการก็ต้องไล่พี่ใช่ไหม
อืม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 
ผมไม่ได้ล้ม
อืมไม่ได้ล้ม อืม
ล้มกรรมการต้องไล่นะถ้ามวยล้มเนี่ย
ใช่
เออผมว่าผมล้มได้ยังไง
อ่า
กูว่าเชื่อมึงตลอด
ไม่แล้วตอนนี้มึงทำอะไรเนี่ยอยู่ในกรุงเทพ
ตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยพี่ก็มีพี่ต้อยอ่ะแกคอยจุนเจือผมอยู่พี่ต้อยคอยดูแลอยู่
ตอนนี้ก็จะขายมันต่อแล้วครับ
ไม่ได้พี่ต้อยก็แย่ครับพี่ต้อยแกเคยไปแวะไปไปดูแลตลอด
อ๋อพี่ต้อยก็ดูแลอยู่เรื่อยๆ
ครับผมครับผม
อืม
อีตอนนั้นไม่ไม่ได้ดูแลเขาเรียกว่าให้ชั่วโมงไปทำมาหากินกันอยู่
ผมก็ต้อง
อ๋อมึงต่อยมวยมาในมี มีมวยในขวัญใจไหมสมัยก่อน
อ๋อที่แรกผมผมชอบพี่มาศนะครับแต่ตอนหลังผมเลิกแล้วกลับมาชอบพี่ต้อยครับ
อืม อ๋อ
เพราะมึงไม่ค่อยปล่อยมันเลย
ใช่ครับพี่
แล้วมีไฟไหนบ้างที่มึงคิดว่าตื่นเต้นที่สุดเลย ที่ชกเนี่ย
ตื่นเต้นที่สุดอะพี่
มีไหม
ก็ผมก็กลัวต่อยเด็ดดวงผมกลัวไม่ตื่นเต้นเองผมกลัวพี่
นะ
ผมไม่เข้าใกล้ผมไม่เคยไม่ให้เข้าใกล้เลยเข้ามายกบางทีเป็นร้อย
นะ
แล้วที่มึงเก็บตัวมากสุดเนี่ย
ต่อยห้วยแก้วน้อยตอนประมาณสักร้อยห้าปอนด์ร้อยแปดปอนด์
มวยแก้วน้อยสอกรกฎ
สอกแล้วกดครับผม
มวยเหนือมวยเหนือ
มวยเหนือมวยเหนือตัวนั้นใช้ได้อยู่
แล้วโดนหมัดน็อกครั้งแรกนี่ก็วังจันทร์น้อยเลย เวทีเอียงเลย
โดนนอกยกไหน
โดน ไม่ทิ้งตัวยกสามยกสามน่าจะเมากรรมการจับ
อืม อืมอืม
แต่เริ่มเมาหมัดนี่ต่อยวีรพลพี่
คุณวีรพลมันหนักนะ
เริ่ม
มันต่อยมวยดีมันต่อยมวยดีเยอะแต่มวย
อืมไอ้ไอ้นกมันต่อยมวยดีๆทั้งนั้นน่ะ
มันต่อยมวยดีจะเอาดีไม่ได้
แต่ผมก็ชนะทุกตัวนะพี่
ใช่ใคร
ผมจะชนะหมดเลยพูดมาเนี่ยแต่ผมก็มีแพ้เขาด้วย
วังจันทร์สมลงสมรัต
อ๋อชกกี่ครั้งชกไก่
สองครั้งครั้งครั้ง
แพ้ครั้งชนะครั้ง
อ่าโอ้เขาสดจีเลยชนะพี่มาศมามาต่อยแพ้ผมวังจันทร์น่ะ
อ๋อแสดงมึงจะพูดว่าไอ้มานี่มันเท่าไหร่แล้วเลย
ไม่ใช่ ไอดอลไอดอล
อ๋อเอ้ยเหมือนกันกับพูดเมื่อกี้มันตรงตัวอยู่แล้ว
เออ
ผมไม่ใช่สมรักผมไม่ใช่สมรัก
อ๋อเอามันมันต่อยกันไอ้มาแล้วมันต่อยมึง
อ๋อเพราะไอ้จันทร์มันชนะกูถึงต่อยกับมึงอ่ะ
ครับผม
มึงชนะมันตอนนั้นอืม
ครับผมครับผม
อ่ามึงคิดดูแล้วกันมึงจำไม่ได้
เออ ไอ้นกมาต่อยมวยมันมันก็ไม่ฝีมือมันก็ไม่ได้เร็วไม่ได้อะไรนะ
มันมันเตะมันใจสู้มันมันมือพระบุญเตะซ้ายแกเตะซ้ายมันดี
มวย ผม
เขาเรียกอ่ะ
มวยมั่วพี่มวยมั่วมวยมั่วออก
มันเตะซ้ายแทง
อืม
คล้ายๆพี่โวอ่ะ
มันดี
อ่า
พี่โวคือออกไปเรื่อยตรงไหนว่างก็ออกตรงนั้น
มันมันมีเตะซ้ายมันเตะซ้ายฉลาดเตะการแล้วในมันก็มี
อัศวินเมืองสิงห์อัศวินเมืองสิงห์ อืม
บทโง่หายห่วงกัน
<laughs>
จัดเดินรับสุดตีนนี้อะไรจะบวกแกจะบวกบวกไม่ทันนะ
อ่า ไอ้นกมึงเป็นมวยอะไรฝีมือหรือมวยเข่า
ไม่ตอนตอน
มันต่อยมันจะบุรุษนะ
ตอนหลังมันจะเริ่มมั่วพี่ตอนหลังเริ่มมั่วตอน
ไม่รู้ไม่รู้ลูกอะไรถนัดเล่าล่อ
ครับผมตอนใหม่ๆนี่จะฝีมือครับต่อยมา
อืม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 
มันตีนซ้ายมันมวยฉายาตีนซ้ายตีนซ้ายแล้วมีใน
อืมอืม
แต่ช่วงหลังนี่ชนะชนะเพราะมั่วไปเรื่อยมั่วไปเรื่อยเขาหมดไปเองเลยตายธรรมชาติ
อืม
ช่วงหลังนี่รู้สึกว่าจะรับก็มารับแล้วโต้ไม่ทัน
อืมแต่ไอ้นกมันเลิกมวยเร็วนะยี่สิบสาม
แล้วกลับมาชกอีกก็เลิกกับบ้านยี่สิบแปดชกอีกห้าปีสิงห์มอจนได้แชมป์
อื ม ไม่อ๋อมาอยู่กับเฮียมอนะ
ช่วงอยู่สิงห์บุรีต่อยช่วงดังๆดังช่วงนั้นก็ ค่าตัวสูงสุดไอ้แสนห้า
แสนห้าต่อยกับใคร
เคยรับถึงมือเงินสดอะ
ต่อยกับเจริญทองครับแสนห้า
อ๋อได้แสนห้าตอนนั้นอืม
ครับผม
จ้างมาต่อยมันตรงธงชัยอะไรแกใหญ่แล้ว
อืมอืม
แล้วก็
ธงชัยเงินดีอยู่
อยู่ราชดำเนินกลับมาต่อยกับไอ้บัวขาวได้สองพันสองกลับมาได้แชมป์นะได้แชมป์แล้วไปต่อยบัวขาวแพ้บัวขาวได้
อืม
บัวขาวบริเชษเนี่ย
สองพันสอง
มึงแพ้บัวขาวด้วยเหรอ
แพ้บัวขาวแล้วก็แก้มือ
บัวขาวไหนปอปลาหมึก
ปอสิปอสิพิเชษครับ
บริเชษไอ้เหี้ยนั่นแม่งติ๊กชิโร่เลย
อ๋อปอ อ๋อไอ้นั่นเก่งอยู่
แล้วแล้วก็
ไอ้พวกนี้ชื่ออับนะไอ้บัวขาวไอ้นกพวกเหี้ยมันไม่ใช่กระฉุนนะ
อืม อืม
ชื่อไม่หลุด
ไอ้นกมันก็ยอดมวยนะพูดถึง
มันมันมันยอดมวยแต่มีเหี้ยเกาะหลังอ่ะ
อืมมีอะไรเนี่ย
เหี้ยเหี้ย เป็นชาติไงเขาเลยแม่ระแวงเลย
คนเราเป็นคนแบบพักพวกเยอะพี่มันก็ต้องไปตามพวกไปเที่ยวไอ้ฮะ
กูไม่ได้พูดถึงพรรคพวกกูพูดสังคม กูพูดสังคมหลักความจริงได้ แล้วจะแล้วมึงรับถึงตัวเลยเท่าไหร่ถึงตัว
สูงสุดเลย
ไม่รู้เลยเงินที่มันรับค่าตัว
ก็คนละครึ่งเลยพี่คนละครึ่งตลอดครับ
เหรอ
พอพอแจ้งค่าตัวปุ๊บก็ อยู่กับเฮียหมอสามารถเบิกได้เลย
อ๋อเบิกกับเฮียมอคนละครึ่งกับเฮียมอ
ครับเบิกได้เลยครับผมครับผมครับผม แต่ตอนหลังผมก็เปลี่ยนค่ายเรื่อยผมก็เปลี่ยนค่ายเนี่ยผมก็หาตังค์มาแบบซื้อเปลี่ยนค่ายของตัวเองอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็เอาตังค์ให้เฮียบ้างสองแสนสามแสนเพื่อเปลี่ยนสีเสื้อ
อืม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 
ช่วงหลังแกไม่ค่อยดีช่วงแกไม่ได้ไปญี่ปุ่นจัดมวยญี่ปุ่น
อ๋อมันก็กตัญญูดีกันนะ
ครับผมผมก็ได้ด้วยพี่ผมก็กินหัวคิวไปด้วย
ไม่ใช่ว่าแกมึงเปลี่ยนเองเลยเขาเปลี่ยนให้
ไม่ผมเปลี่ยนเองแล้วมาขอแกไงผมหาหาสปอนเซอร์
อ๋อแต่เงินเราเอาเราขอเปลี่ยนเอง
อ่ะไม่ใช่ให้เฮียครับ
ไอ้นกนี่นะเรื่องจิตใจรักพวกนะหัวใจนี่นะใช้ได้ แต่เรื่องความกระตือรือร้นนี่ไม่มีเลย ถ้าจะเข็นนกเดินเรื่องนะนี่นะพวกเราอยู่กันกีฬาตรงตาเดินเรื่องนะครับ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 เลยเย็ดแม่ครับอย่างเดียว ต้องเอาพานมาใส่
อืม
ผมทำอะไรไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาลุงพี่พี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
มึงฆ่ามันมันก็ได้นะกู
<laughs> ทำอะไรก็เออติดต่อผ่านพี่ก็ก่อน
อ่ะ อ่าโอ้
แต่ตกลงนี่ตกลงนี่พี่ต้อยก็ขายผมให้พี่แล้วพี่
กูไม่รู้มันยังไม่ตัดสินใจ
อ๋อยังนะ
ไม่ถึงใจยังไม่สนใจหรอกมันจำนวนเด้ กูยังไม่ปล่อย
<laughs> ขายสองพันด้วยบอกขายสองพัน
กูยังไม่ปล่อยง่ายๆหรอกเย็นแม่
โอ้ย เออสองพันนี่ก็ห้าร้อยพอได้อยู่นะ
อ้าวโอเควันนี้ก็ พอรู้เรื่องราวของอัศวินเมืองสิงห์แล้วครับนพเดช ส.เรวดี กี่ค่ายวะเนี่ยนพเดชอเมืองสิงห์
อ่าชอ อาศักดิ์เมืองแกงครับนันฤมลเดี๋ยวกันเอาเมือง
อ๋อสัก
จับมึงแกงไงวะ
สิงห์
อืม
เอาเมืองสิงห์แล้วก็นันฤมล
อ่า
แล้วก็มาสอนเรวดีแล้วก็ไปสักเมืองแกง
อ่า อ่า
แล้วก็ไปชออานันต์เนี่ยห้าค่ายครับห้าค่าย
อ๋อห้าค่ายเปลี่ยนค่ายเยอะเหมือนกัน
เปลี่ยนค่ายแต่ไม่ได้ไปซ้อมที่อื่นนะครับซ้อมที่เดียวใช่ไหม
ครับตอนอยู่เชียงหมอก็ที่เดียว
คือเราใช้เพียงแค่ชื่อค่ายแต่สถานที่ฝึกซ้อมเนี่ยซ้อมอยู่หาหมอ
สีเสื้อ เพราะเพราะว่าผีเสื้อคนนี้หมดแล้วเราก็เปลี่ยนสีเสื้อไปคนใหม่อะพี่เข้าใจปะ
อืมอืมอืม ก็เปลี่ยนสีเสื้อนี่ก็คือได้ตังค์แน่
ครับผม
<laughs> อ่าโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องมอสทะเลนะครับ